สวัสดีค่ะ ขวัญนะคะจาก Yamaha Real Rider ค่ะ เวลาขี่รถมอเตอร์ไซค์ออกไปข้างนอกหลายคนก็โยนของพวกนี้ลงในใต้เบาะหมดเลยใช่ไหมคะ แต่ระวังหน่อยนะของบางอย่างไม่ควรอยู่ใต้เบาะเลยค่ะ เดี๋ยวจะพังไม่รู้ตัวนะคะ เรามาดูกันค่ะว่าของที่ไม่ควรใส่ใต้เบาะหรือควรหลีกเลี่ยงนะคะ มีอะไรบ้าง 1. ของที่ไวต่อความร้อนนะคะ เช่น power bank และแบตเตอรี่ต่างๆ ค่ะ สเปรย์เช่น สเปรย์ฉีดผม สเปรย์น้ำหอมค่ะ ไฟแช็ก และยาค่ะ เมื่อจอดรถไว้กลางแดดจัด อุณหภูมิใต้เบาะอาจจะสูงมาก ทำให้ของพวกนี้เสื่อมสภาพหรือระเบิดได้ค่ะ 2. ของที่กลัวความชื้น เช่น เอกสารสำคัญ บัตรประจำตัวประชาชน ใบขับขี่ ทะเบียนรถ และเงินสดค่ะ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ค่ะ เช่น หูฟัง กล้อง น้ำจากฝนหรือการล้างรถอาจจะซึมเข้ามาได้ค่ะ โดยเฉพาะเบาะที่ซีลไม่แน่น อาจจะเกิดความเสียหายได้ค่ะ 3. ของมีคมที่อาจจะทำให้ใต้เบาะเกิดความเสียหายค่ะ เช่น มีด ไขควง คีม หรืออุปกรณ์เครื่องมือที่ไม่มีปลอก เหล็กและของแหลม อาจจะทำให้เบาะขาดได้ค่ะ 4. อาหารและเครื่องดื่ม ของสด ของคาว นม หรือเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลค่ะ อาจจะทำให้อาหารส่งกลิ่นได้เร็วค่ะ 5. ของเหลวที่มีโอกาสหกหรือระเหย เช่น น้ำมันหอมระเหย โลชั่น และเจล น้ำยาเคลือบเงา น้ำมันเครื่อง อาจจะทำให้หกหรือส่งกลิ่นติดใต้เบาะได้ค่ะ แล้วอะไรบ้างที่ควรมีติดใต้เบาะไว้นะคะ อย่างแรกเลย เสื้อกันฝน ถุงมือ หน้ากาก ผ้าเช็ดรถ และชุดกล่องเครื่องมือซ่อมเบื้องต้นค่ะ ถ้าลูกค้าอยากเก็บเอกสารสำคัญนะคะ เช่นพวกคู่มือรถ บัตรประจำตัวประชาชนก็ควรใส่ในกระเป๋ากันน้ำไว้ค่ะ และอีกอย่างที่ควรมีไว้ใต้เบาะคือหมวกกันน็อกค่ะ เพื่อความปลอดภัยของผู้ขับขี่และถูกกฎจราจรค่ะ หวังว่าข้อมูลที่นำมาฝากในวันนี้จะมีประโยชน์นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Real Rider ไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ